สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูอิ๋วเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนไปในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนความรู้เดิมค่ะ ร่างกายมนุษย์นะคะมีกลไกต่างๆที่ซับซ้อน ร่างกายต้องการพลังงานเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ พลังงานเหล่านี้นะคะได้จากการเผาผลาญอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วโดยอาศัยแก๊สออกซิเจน ในกระบวนการนี้นะคะทำให้เกิดของเสียที่ไม่มีประโยชน์ภายในร่างกายของเรา และบางชนิดนะคะอาจเป็นพิษต่อร่างกาย ของเสียที่เกิดได้แก่น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และยูเรียค่ะ ของเสียเหล่านั้นถูกขับออกจากทางร่างกาย ทางอวัยวะต่างๆ ระบบการขับของเสียของร่างกายนี้เรียกว่าระบบขับถ่ายค่ะ ความสำคัญของระบบขับถ่ายนะคะ 1. ควบคุมความเป็นกรดต่างๆในร่างกายให้เหมาะสม 2. ควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมบูรณ์ 3. ควบคุมปริมาณสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย 4. ควบคุมปริมาณสารที่มีมากเกินความต้องการ เช่น แก๊สที่ได้จากการหายใจ เหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระค่ะ ระบบขับถ่ายทำหน้าที่อะไรนักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ระบบขับถ่ายนะคะทำหน้าที่ขับของเสียออกนอกร่างกายค่ะ แล้วระบบขับถ่ายมีความสำคัญอย่างไรคะ ความสำคัญของระบบขับถ่ายนะคะ ได้แก่ควบคุมความเป็นกรดต่างๆในร่างกายให้เหมาะสม ควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมบูรณ์ ควบคุมปริมาณสารที่เป็นพิษต่อร่างกายค่ะ และควบคุมปริมาณสารที่มีมากเกินความต้องการ เช่น แก๊สที่ได้จากการหายใจ เหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระค่ะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายมีอะไรบ้างคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย คำตอบนะคะก็คือไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะค่ะ ระบบกำจัดของเสียและขับถ่ายนะคะ ระบบการขับถ่ายเป็นระบบที่ร่างกายขับถ่ายของเสียออกไปนะคะ ของเสียในรูปแบบแก๊สคือลมหายใจ ของเหลวคือเหงื่อและปัสสาวะค่ะ และของเสียในรูปแบบของแข็งก็คืออุจจาระค่ะ ของเสียที่ร่างกายต้องกำจัดออกไปมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. สารที่เป็นพิษต่อร่างกาย 2. สารที่มีปริมาณมากเกินความต้องการค่ะ ของเสียนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ คือสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการและเป็นพิษต่อเซลล์ เกิดจากการสลายตัวของโปรตีน และการสลายตัวของสารอาหารค่ะ ได้แก่พวกยูเรีย ยูริก กากอาหาร แอมโมเนีย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ส่วนสารที่มีมากเกินความจำเป็นหรือเกินความต้องการของร่างกายนะคะ ได้แก่แร่ธาตุ วิตามินบางชนิดค่ะ อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่ายนะคะ จะประกอบไปด้วย4อวัยวะนะคะ ได้แก่ไต ผิวหนัง ลำไส้ใหญ่ และปอดค่ะ การกำจัดของเสียทางไตนะคะ จะออกมาในรูปแบบของปัสสาวะค่ะ การกำจัดของเสียทางผิวหนังนะคะ จะออกมาในรูปแบบของเหงื่อค่ะ การกำจัดของเสียทางลำไส้ใหญ่นะคะ จะออกมาในรูปแบบของอุจจาระค่ะ และการกำจัดของเสียทางปอดนะคะ จะออกมาในรูปแบบของลมหายใจของเราค่ะ แนวทางการปฏิบัติตนที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำหน้าที่ปกตินะคะ 1. เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม เช่น รับประทานอาหารที่ไม่มีรสเค็มจัดค่ะ 2. รับประทานอาหารที่สะอาดและมีสารอาหารต่างๆ ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ 3. รับประทานอาหารที่มีกากใย เช่น ผัก ผลไม้ 4. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดค่ะ 5. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเราค่ะ 6. ขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีคลิปสรุปเรื่องระบบขับถ่ายมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้วให้นักเรียนทำใบงาน 1.6 เรื่องระบบขับถ่ายต่อได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งครูในไลน์เหมือนเดิมเลยค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ ตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตะลุย เมืองระบบขับถ่าย
ณ เมืองระบบขับถ่าย เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงในด้านการขับของเสีย เมืองนี้ตั้งอยู่ในร่างกายมนุษย์ หน้าที่หลักของเมืองนี้นั่นก็คือ การกำจัดของเสียออกจากร่างกาย
บอกให้แต่ละหน่วย รายงานผลของระบบขับถ่ายต่างๆ มาที่ผมด้วย
ด็อกเตอร์ครับ มีคนมาหาครับ
ไม่ทราบว่าใครมาหาผมครับ
เป็นเด็กสองคนครับ ทั้งสองเดินทางมาจากโลกมนุษย์
โอเค เชิญทั้งสองมาพบผมเลย
สวัสดี ผมชื่อเด็กชายอันอันครับ
ส่วนหนูชื่อเด็กหญิงโอริค่ะ
พวกเราต้องการมาทัศนศึกษาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายครับ
และอยากรู้การทำงานของระบบขับถ่ายว่าเป็นอย่างไรค่ะ
โอเค งั้นเดินตามผมมาเลยครับ นี่คือลักษณะการกำจัดของเสียประกอบไปด้วย การกำจัดของเสียออกทางปอด การกำจัดของเสียออกทางผิวหนัง การกำจัดของเสียออกทางไต และการกำจัดของเสียออกทางลำไส้ใหญ่ การกำจัดของเสียดังกล่าวนั้น มีสถานที่การทำงานจะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้ง4หน่วยงานนั้นจะรายงานผลต่างๆมาที่หน่วยศูนย์กลางนั่นก็คือที่นี่
และถ้าเราอยากเข้าไปดูการทำงานของระบบขับถ่ายทั้ง4หน่วยได้ไหมครับ
ถ้าเป็นสถานที่จริงๆคงไม่สะดวกครับ เพราะสถานที่แต่ละแห่งอยู่ห่างไกลกัน การเดินทางอาจไม่ปลอดภัยต่อเด็กๆ แต่เรามีพิพิธภัณฑ์การขับถ่ายของเสียของเมืองเรา ซึ่งจำลองระบบการทำงานเสมือนจริงทุกอย่าง เป็นการรวบรวมไว้สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาระบบขับถ่ายโดยแท้จริง
โอ้โห น่าตื่นเต้นจังเลย
ประเดิมจุดการทำงานแรกกันเลยดีกว่าครับ นี่คือการกำจัดของเสียออกทางปอด การกำจัดของเสียออกทางปอด มีหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากระบบเลือด เมื่อปอดได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเลือด ก็จะกำจัดก๊าซนี้ออกทางลมหายใจมนุษย์
อ๋อ แสดงว่าลมหายใจที่ออกมาจากร่างกาย เป็นการทำงานของการกำจัดของเสียออกทางปอดนี่เอง
เอ๊ะ นั่นคือตัวอะไรเหรอคะ น่ารักจัง
นี่คือพวกสารประกอบต่างๆของเหงื่อครับ เขาชื่อโซเดียมคลอไรด์ยูเรีย น้ำ นี่คือส่วนผิวหนังจะขับของเสียในรูปของเหงื่อ โดยต่อมเหงื่อสกัดของเสียที่ปนอยู่ในกระแสเลือดออกมา และระบายออกทางรูขุมขนครับ เหงื่อจะออกมาเมื่อมนุษย์มีกิจกรรมต่างๆ
โอลิจดเสร็จยัง รถจะไปแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ รอหนูด้วย
โอ้โห นี่คือจุดการทำงานของไตแน่เลย
ใช่แล้วเจ้าเด็กน้อย
เจ้าคือใครอ่ะ
เขาคือสารยูเรียครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำเลยนะครับ ไตมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดจะอยู่ในรูปของน้ำปัสสาวะครับ
นั่นคือถุงอะไรเหรอคะ
มันคือกระเพาะปัสสาวะครับ น้ำและของเสียต่างๆจะมารวมตัวกันตรงกระเพาะปัสสาวะ เมื่อสะสมในปริมาณที่มากพอก็จะขับออกนอกร่างกาย นั่นก็คือทางท่อปัสสาวะ
เราไปจุดการทำงานการกำจัดสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือให้ทายครับผม
การกำจัดของเสียออกทางลำไส้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เอ๊ะ นั่นคือกองอะไรเหรอคะ ที่กำลังกีดขวางทางเดินของเรา
นี่คือกากอาหารที่เหลือจากการย่อย จะผ่านไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งจะดูดซึมน้ำเกลือแร่ออกจากกากอาหารกลับสู่กระแสเลือดครับ เจ้าสารทั้งหลาย ขนอาหารพวกนี้ออกจากทางเดินเราด้วย
ได้เลยด็อกเตอร์
นี่คืออะไรครับเหม็นเชียว
มันคืออุจจาระ กากอาหารที่รอขับออกนอกร่างกาย
อ๋อ แสดงว่าการกำจัดของเสียออกทางลำไส้ใหญ่นี้ จะขับถ่ายออกมาในรูปของอุจจาระที่ทวารหนักใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
น้องๆ หนูๆ อย่าลืมดูแลระบบขับถ่ายให้ดี รวมทั้งรับประทานอาหารจำพวกผักผลไม้ และดื่มน้ำให้เยอะๆ ที่สำคัญออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย